สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนชอชงกันนะครับ วันนี้มาสอนทำเมนูเฉาก๊วยจากเต็งหนึ่งกันนะครับ มีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆตามไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของเต็งหนึ่งกันนะครับ เขาจะมีไซรัปกระเจี๊ยบ ไซรัปเก๊กฮวย ไซรัปโกโก้ ไซรัปบราวน์ชูการ์หรือน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็ไซรัปชาไทย ไซรัปชาเขียวครับ นมผงนะครับ เขาก็จะมีเป็นแบบสำเร็จนะครับ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ ผสมน้ำร้อนก็ทำได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเฉาก๊วยแบบเหนียวหนึบนะครับ มีตาฮาลาลให้เราด้วยนะครับ ท่านใดที่เป็นอิสลามก็สามารถทานได้ครับ แล้วก็เป็นเฉาก๊วยสำเร็จรูปครับ พร้อมรับประทานครับ ต่อมาเราก็มาเริ่มทำกันเลยครับ เราจะใช้เป็นนมผงของเต็งหนึ่งเลยนะครับ เราก็จะเอานมผงนะครับ ไปละลายกับน้ำร้อนก่อนนะครับ ก็จะเตรียมแก้วชงแบบนี้เลยนะครับ ใช้เป็นนมผง 1 ช้อนโต๊ะนะครับ เราทำทีเดียว 3 แก้วเลยนะครับ น้ำร้อนนะครับอยู่ที่ 45 ml ครับ ใส่ไปทุกแก้วเลยครับ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นไซรัปชาเขียวนะครับ ก็อยู่ที่ 30 ml ครับ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นไซรัปชาไทย 30 ml เช่นกันครับ ไซรัปน้ำตาลทรายแดงนะครับ จะอยู่ที่ 20 ml ครับ คนให้เข้ากันครับ ส่วนผสมนะครับ เขาจะตีง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ละลายไวครับ คนให้เข้ากันทุกแก้วแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราคนจนให้เขาละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เราก็มาเตรียมทำใส่แก้วกันนะครับ แก้วของเรานะครับที่เราจะใช้ก็คือเป็นแก้ว 20 ออนซ์ครับ เราจะใช้ไซรัปชาเขียวนะครับ วนรอบแก้วแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไซรัปชาไทยก็ใช้วนรอบแก้วเหมือนกันครับ น้ำตาลทรายแดงเราก็จะวนรอบแก้วอีกเล็กน้อย เพื่อความสวยงามนะครับ เพื่อนๆท่านใดไม่วนก็ได้นะครับ เราก็จะใช้เป็นเฉาก๊วยเต็งหนึ่งแบบสำเร็จรูปนะครับ ทานง่ายครับ เป็นสูตรดั้งเดิมนะครับ เหนียวหนึบ แล้วก็น้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 200 กรัมครับ ต่อมาเราก็มาใส่แก้วกันครับ เติมน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งของเราเป็นน้ำแข็งหลอดนะครับ น้ำแข็งหลอดเล็กครับ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งจนล้นแก้วนะครับ ใส่เผื่อไว้เผื่อเวลาเราเทเฉาก๊วยครับ เฉาก๊วยเขาจะมีความเหนียวหนึบมากๆเลยนะครับ เคี้ยวสนุกตามสโลแกนเขาเลยนะครับ แนะนำครับ ต่อมาเราก็เทชาเขียวลงไปครับ สีสันเขา น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ เป็นไซรัปที่ รสชาติกลมกล่อมนะครับพอเอามา mix กับเฉาก๊วยก็พอดีลงตัวเลยครับ เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ครับ มาทำชาไทยกันต่อครับ ชาไทยเราก็ทำเหมือนชาเขียวเลยนะครับ เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กใส่เข้าไปไม่ต้องล้นแก้วมากนะครับ ใส่เฉาก๊วยเต็งหนึ่งครับ แล้วก็เทชาไทยลงได้เลยนะครับชาไทยที่เราผสมเอาไว้ครับเฉาก๊วยเต็งหนึ่งเขาจะเป็นลูกเต๋ามาให้แล้วนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็พักชาไทยไว้เหมือนเดิมครับ ต่อไปเราก็จะมาทำเป็น น้ำตาลทรายแดงหรือบราวน์ชูการ์กันนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อของเต็งหนึ่งนะครับ แอดมินลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆต้นทุนเขาก็ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับสามารถทำกำไรได้ครับ ทำง่ายๆเลยนะครับแค่เพื่อนมีไซรัปของเต็งหนึ่งนะครับแล้วก็นมผงของเต็งหนึ่ง เฉาก๊วยเต็งหนึ่งแค่นี้เพื่อนๆก็ได้1เมนูแล้วครับ เทน้ำตาลทรายแดงที่เราชงเอาไว้นะครับลงแก้วลงไปแบบนี้เลยครับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทำง่ายๆนะครับสูตรก็จะอยู่ท้ายคลิปเลยครับแก้วแรกนะครับเฉาก๊วยน้ำตาลทรายแดง1เมนูครับต่อมาเป็นเฉาก๊วยชาไทย1เมนูครับ ต่อมาเป็นเฉาก๊วยชาเขียวอีก1เมนูครับ ส่วนผสมจะมีดังนี้นะครับชาเขียวกับชาไทยน้ำร้อนจะอยู่ที่ 45 ml นมผงจะอยู่ที่1ช้อนโต๊ะครับ ไซรัปจะอยู่ที่ 30 ml ครับถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับส่วนผสมเหมือนกันหมดครับ แค่ลดไซรัปให้เหลือแค่ 20 ml ครับ ยังเหลือโกโก้นะครับเดี๋ยวไว้แอดจะมาสอนทำให้นะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะครับ เดี๋ยวทางเราจะขึ้น ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ สามารถเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นไซรัป นมผง เฉาก๊วยแบบเนื้อเฉาก๊วยแบบสำเร็จรูป ครบๆแบบนี้ที่เต็งหนึ่งครับ เพื่อนๆอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็ตามที่แอดมินลงไว้ให้เลยครับสำหรับวันนี้ฝากช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ